นาทีท่านผู้ชม วาระหนึ่งก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือกลุ่มก้อนเรื่องบัญชีม้าซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากของสังคมไทยในช่วงที่ผ่านมาเมื่อวานนี้
ค่ะ
เราก็ได้เห็นกรณีการอภิปรายของคุณรักชนกศรีนอกซึ่ง อภิปรายทั้งรัฐบาลดีอีทั้งกลต ว่าเงินบัญชีม้ามันผ่านเข้าไปสู่ระบบเขาเรียกอะไรนะคริปโตเคอเรนซีเห็นชดช้อยไม่เห็นทำอะไรเลย
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้น ก็ได้เห็นคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรไม่ได้อภิปรายในสภาแต่มาโพสต์ดุเดือดไม่ค่อยเคยเห็นเพราะพรรคประชาชนก็ถูกจับตาดูว่าแนวคิดค่อนไปทางแบงค์ชาติ
อืม
ปรากฏเมื่อวานนี้คุณวิโรจน์ฟาดแรงผู้ว่าแบงค์ชาติ
ใช่ค่ะเอาเริ่มจากทวีตนะคะ ตอนแรกทวีตสั้นก่อน นายเศรษฐพุทธผู้ว่าธปท.ถ้าเห็นแก่ชีวิตของประชาชนที่ต้องเผชิญหน้ากับแก๊งคอลเซ็นเตอร์จนหลายชีวิตต้องฆ่าตัวตายธปท.ต้องเร่งออกมาตรการหน่วงเงินในยอดโอนสูงๆ เพราะเหยื่อจำนวนมากจะรู้ตัวทันทีหลังจากที่ถูกหลอกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
คุณวิโรจน์มาอธิบายขยายความละเอียดว่าถ้าจะปกป้องประชาชนจากระบบการชำระเงินไม่ได้ก็คือระบบการโอนเงิน แล้วปล่อยให้คนไทยตายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นับศพไม่ถ้วน ผู้ว่าแบงค์ชาติเศรษฐพุทธสุทธวัฒน์นฤพุทธควรพิจารณาตัวเองได้แล้ว แล้วก็ไล่เรียงนะครับที่ผ่านมาคนอาจจะไม่ได้จับจ้องเท่าไหร่ไปมองเฉพาะตำรวจกับดีอี
แต่จริงๆแล้วหน่วยงานที่เป็นหัวใจสำคัญแล้วทำเหมือนกับหูทวนลมอ่ะก็คือแบงก์ชาติที่มีผู้ว่า
นอนคดไม่รู้นอนอะไรเนี่ยนอนโค้ไม่เห็น
นอนคูไม่เห็น
ใครเสนออะไรก็หูทวนลมต้วมเตี้ยมศึกษานั่นศึกษานี่ อ้างเรื่องอะไรเนี่ย
Financial Literacy ค่ะ
โทษปัญหาที่ไปที่ประชาชน
นั่นก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยที่ผู้ว่าการชื่อว่าเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธ
แล้วก็ระบุว่าแบงก์ชาติผู้ว่าเนี่ยยังนั่งเป็นประธานเสาสำคัญก็คือคณะกรรมการระบบการชำระเงิน ไอ้ call center ผู้ว่าธปท.น่าจะรู้ว่าความเสียหายมันมากขนาดไหน แต่ผู้ว่าอาจจะไม่รู้เลยว่าไม่ใช่เงินที่สูญเสียไปเท่านั้น
แต่ประชาชนไทยกี่รายแล้วที่ฆ่าตัวตายหลังถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเงินจนสิ้นเนื้อประดาตัว
เพราะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้ระบบการชำระเงินของธนาคารพาณิชย์เป็นเครื่องมือในการหลอกเงินประชาชนในฐานะของความเป็นผู้ว่าธปท.ที่กำกับทั้งสถาบันการเงินและระบบการชำระเงินจะไม่ทำอะไรให้ดีกว่าที่เป็นอยู่นี้เลยหรอครับ
คุณวิโรจน์ยังอ้างคำพิพากษาศาลฎีกา ซึ่งขณะนั้นเนี่ยเป็นคดีบัตรเครดิตแต่เทียบเคียงได้ว่าแบงก์ต้องไปส่วนรับผิดชอบในค่าเสียหาย
ชดเชยแบงก์พาณิชย์ต้องชดเชยค่าเสียหายให้กับเหยื่อไม่ใช่ลอยแพให้เหยื่อรับกรรมคนเดียว
แล้วก็ระบุว่าแบงก์ชาติมีหน้าที่กำกับดูแลธนาคารพาณิชย์ซึ่งคนฝากเงินเขาหวังว่าจะปกป้องเงินของเขาเขาไม่ได้หวังดอกเบี้ยแล้ว นี่คือวัตถุประสงค์สำคัญ หวังว่าผู้ว่าแบงก์ชาติเศรษฐพุทธจะไม่เกรงใจในธนาคาร
ต้องกล้าออกประกาศที่กำหนดความรับผิดชอบของธนาคารพาณิชย์ในกรณีที่เงินในบัญชีลูกค้าถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกดูดเอาไป
แล้วก็บอกว่าตราบใดที่แบงก์พาณิชย์
ไม่ต้องรับผิดชอบกับความเสียหายอะไรเลยธนาคารก็จะไม่มีความกระตือรือร้นในการพัฒนาความมั่นคงปลอดภัยของระบบโมบายแบงกิ้งของตัวเอง
คุณวิโรจน์ยังบอกต่อไปว่ามาตรการที่ทำได้ทันทีก็คือระบบหน่วงการโอนเงินจำนวนเยอะ
Slow payment สำหรับการโอนยอดมูลค่าสูงคืออาจจะตั้งให้หน่วงเวลาสัก ห้าถึงยี่สิบ นาทีตามมูลค่าของยอดโอนเพราะเหยื่อจำนวนมากมักจะรู้ตัวแทบทันทีหลังกดโอนเงินถ้าหน่วงระยะเวลาหนึ่งจะช่วยเหลือเหยื่อได้เป็นจำนวนมากไม่ต้องสิ้นเนื้อประดาตัวและระยะเวลา ห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ไม่ได้เป็นระยะเวลาที่ส่งผลต่อการทำธุรกรรมการค้าการขายมากนัก
และที่ฟาดหนักมากก็คือผมเชื่อว่าผู้ว่าแบงค์ชาติเศรษฐพุทธ
ก็ต้องเคยรับสายแก๊งคอลเซ็นเตอร์พ่อแม่และคนในครอบครัวของท่านก็ต้องเคยรับสายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ต่างจากประชาชนคนอื่นเพียงแค่ว่าท่านอาจจะไม่ห่วงพ่อแม่และคนรอบตัวของท่านมากนักเนื่องจากท่านมี financial literacy ในระดับสูงจนสามารถปกป้องคนในครอบครัวท่านได้
แต่ในฐานะความเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติ
ท่านไม่ได้มีหน้าที่แค่ปกป้องญาติหรือคนในครอบครัวของท่าน ท่านมีหน้าที่จะต้องปกป้องเงินในบัญชีธนาคารของคนไทยทั้งประเทศให้รอดพ้นจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ถ้าท่านยังไม่ทำ
ยึกยักที่จะทำอ้างโน่นอ้างนี่เพื่อซื้อเวลาที่จะทำหรือใส่เกียร์ว่างไปเรื่อยๆจนถึงวันที่สามสิบกันยาหกแปดซึ่งเป็นวันที่ท่านพ้นจากวาระการเป็นผู้ว่าธปท.แล้วก็ปล่อยให้คนไทยต้องสิ้นเนื้อประดาตัวหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตครอบครัวสูญสิ้นแตกร้าวหลายคนฆ่าตัวตายศพแล้วศพเล่าผมอยากให้ท่านผู้ว่าธปท.ส่องกระจกแล้วถามตัวท่านเองว่าคนแบบนี้ยังสมควรเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่หรือไม่แล้วเมื่อตายไปจะกล้าไปมองหน้าอาจารย์ป่วยหรือเปล่าจะกล้าไปอธิบายกับทุกดวงวิญญาณที่ต้องจบชีวิตจากการถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกยังไงหวังว่าท่านผู้ว่าธปท.จะรับข้อเสนอแนะของผมไว้พิจารณา
เดือดจริงๆท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
โอ้โหอ่ะแต่มันก็เป็นปัจจัยสำคัญก็คือ ระบบของธนาคารเนี่ย ท่านผู้ชม ถ้าแบงก์ชาติมองในมุมรักษาปกป้องธนาคารมากกว่าปกป้องประชาชนก็จะเป็น